สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมคลิป video นี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับและสำหรับคลิปนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาแนะนำคุณผู้ชมกันครับโดยชุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ที่ตัวละครของผมใส่อยู่นี่คือชุดวิหกเพลิงนะครับชุดวิหกเพลิงในช่วงที่ตอนเกมกำลังจะเปิดใหม่ๆนะครับช่วงที่เปิดใหม่ๆเนี่ยก็ได้มีกิจกรรมแจกเจ้าชุดนี้แหละฮะแต่ว่าไม่ได้แจกเป็นชุดถาวรนะครับเป็นชุดที่มีวันใช้งานมาให้แล้วก็หมดไปนะครับโดยชุดนี้นะครับชุดวิหกเพลิงเนี่ยก็กำลังจะกลับมาในรูปแบบของโปรโมชั่นเติมเงินนะครับชุดวิหกเพลิงเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้กับทุกเผ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเผ่าลิ้น นะครับหลินชายหญิงใส่ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับหรือแม้แต่เผ่า ยุนเผ่าก้อนนะครับใส่ได้หมดเลยนะครับทุกเพศก็ใส่ได้หมดเลยนะครับผมมีรูปตัวอย่างชุดขึ้นให้ดูนะครับประมาณนี้ นี่ภาพรวมนะครับภาพรวมเผ่ายุนเนี่ยจะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับตัวผู้หญิงตรงกลางนะครับกลางๆที่เปิดเว้าหลังนะครับ มาเป็นกล้ามเลยนะฮะกล้ามตุ๊ดเลยทีเดียวแล้วก็จะมีเผ่าอื่นๆอีกด้วยนะครับที่สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับชุดนี้จะออกแนวออกส้มๆแดงๆหน่อยนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ชุดฝ่ายนะครับก็ฝ่ายเดินเท่ที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครเขาไปไล่ตืบนะฮะสำหรับชุดวิหกเพลิงนะครับผมจะมาเป็นโปรโมชั่นนะครับร่วมกับการเติมเชลผ่านช่องทาง True Money จากเว็บไซต์เติมเกม .com นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่เลยนะครับ ก็ในการร่วมโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าสายเปย์สาย costume สายสะสมไม่ควรพลาดการร่วมโปรโมชั่นคือให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์เติมเกมนะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของเติมเชลนะครับจากนั้นก็ เลือกนะครับการเติมในส่วนของ True Money เท่านั้นนะครับช่องทางอื่นๆจะไม่ร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้นะฮะก็ร่วมเฉพาะช่องทาง True Money ครับ ส่วนรายละเอียดว่าจะต้องเติมเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้ก็ต้องรอทาง Blade and Soul เขาประกาศอีกทีนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมโปรโมชั่นในครั้งนี้นะครับผมก็ส่วนตัวผมก็รู้มาแว่วๆเพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ